นั่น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  นั่นนั่นพี่น้องพี่น้อง ไกลๆคุยเลยครับ นั่นครับเนี่ย จุดละตัวพี่น้องจุดละตัว ยึก สวัสดีครับอยู่กับป้อมคนบ้านครับ วันนี้ก็ออกมาหาดักหนูครับพี่น้อง ดักหนูนาไกลๆบ้านแล้วครับ ก็ครั้งแรกเลยครับนี่ของปีนี้ ครับมาก็มาก็ดักด้วยครับ โอ้มืดไปหน่อยครับ กับฟ้าผ่าจิ๋ว ทำแต่การลมครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วพี่น้อง ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วหมดเดือนหนึ่งเลยครับ นี่ครับมาก็มาเห็นหนูครัวอยู่ครับนี่ พี่น้องมาก็มาเห็นทางหนูครัวครับ รอยกุยกินแบบ เต็มเลยครับนี่มีแต่รอยทางหนูครัวครับนี่ ช่องนู้น นี่ครับ ล้างๆไปนี่ นี่ครับ นี่รอยทางแต่ยังไม่เห็นไม่เห็นรูมันครับ เห็นแต่ปองๆเป็นเป็นหนูครัวครับรอยก็กินมันน้อยๆนี่ครับ รอยผมรักไว้เลี้ยวได้ครับนี่ นี่ครับ ยังอยู่ประมาณสัก ตรงนี้รักเสียนแล้วครับนี่ เอาอันหน่อยมาครับอันใหญ่ไม่ได้เอามาเอาอันหน่อยกันกลางมาครับ นี่ครับ นี่ดักทาง ทางวิ่งมาเลาะกันนามาทางนู้น พี่น้อง ครับดัก ไปตรงนั้นแล้วครับนะ ตรงนั้นสามอัน เราจะขึ้นไปดักนู่นอีก ผมมันเห็นรอยมีรอยครับนี่แต่รอยหนูครัว แต่ไม่เห็นรูกับเห็นแต่ทางมัน ตะวันต่ำลงหน่อยละ ก็ดักไก่บ้านครับเมื่อแต่ ไปเกี่ยวเขาค้นเขาพี่น้อง ก็เลยลองมาหาเดินดูนาติดบ้าน นี่ครับพี่น้องรอยมันโกยกินครับเจ้ามัน นี่ ก็นี่ครับรอยมันโกยกิน รู้สึกไหนจะเป็นนกครัวครับ นี่ครับ จะมาเป็นสอง สองขนาดครับพี่น้อง จะมีขนาด ขนาดกลาง เพราะว่าก็ มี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 กี่อันนะครับผมทำเข็มกี่อัน เนี่ยนี้ขนาดหนึ่งครับนี่ จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ อันนี้เคยดักแต่ปีที่แล้วแล้วครับจึงติดอยู่ครับเลยตัวอยู่อันนี้ก็เหมือนกันแต่ผมเพิ่งทำใหม่ซ้ำนี่แหละ แต่เป็นเอาไอ้ ของดักกุ้งครับพี่น้องของดักกุ้งครับอีกอันหนึ่งผมดักไว้แล้วครับตรงนั้น หาอัน นี่ครับก็วิธีการดักก็เหมือนเดิมเลยพี่น้องนี่ถ้าใครได้เข้าไปดูก็จะจะรู้อยู่ครับ นี่ครับ ปึ๊บนี่ จะมีลายอยู่นี่ครับ ลายตัวนี้ผมมัดติดเลยครับแต่ว่า ถ้าจะเป็นนี่อันใหญ่นี่ อันใหญ่ผมจะใช้ไม้คัดเอาครับแทนตัวนี้ ครับแทนตัวนี้ครับ เน้นไปครับเน้นเน้น เดี๋ยวดูใหม่ครับ เอาฝั่งนี้ดีกว่า ชึบ นี่ครับมันจะเหยียบตัวนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับช่องใหญ่อยู่ครับพอ หนูใหญ่เขาเข้าได้ครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวมาดักทางตรงนี้แหละบอลที่ทางหนูนี่ครับเส้นเดียวกันเลยพี่น้อง ครับ นี่ครับ จะประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีหางเชือกไว้ผูกไว้นะครับ อืมไม่โดน นี่ครับก็จะประมาณนี้เลยครับ ก็ผูกเชือกไว้ ผูกเชือกไว้ได้ครับกันหมาครับ เพราะรู้สึกว่าจะมีหมาวิ่งมาอยู่พี่น้อง เห็นหมาวิ่งมาจากทางนู้นเด่น คู่นี่ รอยตีนหมาก็เต็มเลยครับ ไปเดี๋ยวผมจะดักอีกคันไปยาคายสักนิดก็ แล้วค่อยมาลุ้นกันดีกว่าครับจะมีตัวมีเต็มไหมครั้งแรกนะพี่น้อง แล้วจะเอาไอ้ชวนตัว ตัวนี้ไปดักที่ตรงนั้นครับเหมือนจะลอยเห็นเหมือนหนูหนูใหญ่หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ ไป แล้วนี่ได้สักอันแล้วนะหนึ่งสอง สามพี่น้อง สี่ ห้า หกอัน ตรงนี้หกครับ หกอันเล็ก ตอนเช้าพี่น้องในเวลามัน ยามหนูนะครับ หนาว หนาวมาก มือแข็งละ ตรงไหนล่ะอีพีนี้ จะไม่มีตรงนี้เปล่า น้ำยังมีในนาอยู่เลย เอาเรื่องน้ำยังไม่แห้ง นี่ดักมัวครับอันนี้ไม่มีทางนะครับนี่ โอ้มีสองอันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ดีด อันนี้ไม่ดีด ครับอยู่ตรงนู้น เลยมาแหวกจะมาเก็บครับ มาดูอื่นไปก่อน มีช่องน้ำสิ โอ้มีลั่น หนูลิงหรือเปล่า โอ้ลั่นสองอันติดเลยแต่ไม่ปะตัวพี่น้อง มันอะไรเนี่ยหนูลิงหรือเปล่าเนี่ย นี่เอ้ยลั่นอยู่นั่นไง แต่ไม่ปะตัว มันอะไรกันแน่เนี่ย เดี๋ยวจะกลับมาแก้ไขไว้กันนะนี่ นี่ก็หลั่นกันนี่ นี่ มันหน่อย ไม่อยู่เฮีย แล้วก็ไม่มีเวลด้วย ใส่เป็นหนูลิง ต่อดูตัวไปเลยยาวๆพี่น้อง ดูตัวยาวๆ ไม่ค่อยมาแก้ไขเก็บ อันนี้ยังไม่ลั่น อันนี้ยังไม่ลั่น อะไรยึกๆ ตัวใหญ่ครับติดอันน้อย ไปพี่น้องอีกหนึ่งจุดครับ จุดเมื่อกี้ได้หนึ่งตัวครับ หนึ่งครัว ครับจุดที่สองครับดักไว้สองจุด สองจุด อยู่ไหนล่ะ อุ้ย เฮ้ยมีเยอะครับพี่น้อง ตรงนั้นมีเยอะครับ ไม่รู้ว่าหนูติดเรือ เรืออะไรนะครับ ดูคันนี้ไปก่อน คันนี้ยังไม่ดีดครับนี่ แต่ว่าผมเห็นยึกๆครับ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อมันมีแถวๆนี้ดาว หรือเปล่านะครับ อืม นั่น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  มียึกครับมียึก นั่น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  นั่นนั่นพี่น้องน้อง ไกลๆคุยเลยครับ นั่นครับเนี่ย จุดละตัวพี่น้องจุดละตัว ยึก ครับ ครับ อ๋อมี มีแต้มครับมีแต้ม มีแต้มพี่น้องมีแต้ม ครับ ต่อครับ ดูแล้วสองอันครับจุดนี้ มีอยู่หกอันครับ หนึ่งหาง อยู่สองเหลืออีก โอ้ร้อยล้านพี่น้อง ร้อยล้านนั่นนี่ อืม ร้อยล้านนั่นนี่ครับพี่น้อง โอ้มีจุดไหนอีกเนาะนี่เนาะ ลั่นหนึ่ง รู้สึกว่าจะมี หนึ่งสองสามเหลืออีกสาม หึ อะไรอีกอีกตรงนี้ มาที่นี่ที่นี่ ไม่น่าใช่นะ โอ้นี่จุดหนึ่งครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องยังอยู่ครับเหมือนเดิม ทำไม่ลั่นครับ ซึกจะมีตรงไหนอีก นี่ไง นี่ไง โอ้นี่กับกาขนาดกลางพี่น้องอันนี้ ใหญ่หน่อยครับ ขนาดกลางครับ แต่อันติดเมื่อกี้มีแต่อันขนาดเล็กเลยสองอันเลยพี่น้อง หมุนมามับเลยครับ เนี่ย มันกุยกินเนาะเต็มเลยพี่น้อง หนูอาจจะมีหลายตัวอยู่ครับ แต่มันเชิงหาช่องทางดักยากครับ มันยังแบบเขามันยังมีเต็ม มันเชิงวิ่งวิ่งเข้าป่าเขาเลยนะครับ นี่เดือน เดือนหนึ่งอันหรือเปล่านะ นี่เนตใจนะ นี่สัก นี่ครับพี่น้อง ดักหนูหมายเลาะบ้านครับใกล้ๆบ้านดา เราเพิ่งดักครั้งแรกครับพี่น้อง นี่ครับก็ขนาดอันนี้เป็นขนาดเล็กครับ ที่ติดติดขนาดเล็กนี่เลยครับนี่ ขนาดเล็กมีอยู่หกอันครับ ดักกับสิบกว่าอันครับ นี่ขนาดเล็กครับ แต่ว่าขนาดกลางไม่ได้ไม่ได้กู้ครับไม่ได้เก็บมีอยู่สิบเออมีอยู่หกอันเหมือนกันครับ ก็เลยดักทิ้งไว้เผื่อกลางวันครับ เผื่อหมูหางแดงติด นี่ครับ นี่รุ่นเก่าครับอันนี้ของรุ่นเก่า ใส่ถวันครับนี่แข็งกว่าเดิมครับ ก็ได้สองหางครับพี่น้องได้สองแต้มครับ นี่ครับสองแต้มครับสองหาง พอได้ปิ้งครับพี่น้องพอได้ปิ้งครั้งแรกครับดัก กับสิบกว่าอันครับ นี่ครับก็ได้สองจุดนะครับนี่ก็ได้จุด จุดตรงนี้หนูขวดตัวหนึ่งครับอันนู้น จะเป็น หนูปลูกเหล็กหรือเปล่านะไม่มันไม่ใช่หนูขวดแล้วมันจะใหญ่กว่าครับตัวที่ได้มา นี่ครับ สองหางครับพี่น้องก็ ถือว่าคือครับดักครั้งแรกดาสิบกว่าอันดาเลยก็ ไม้ไก่บานดา ว่าจะจนครับโอ้ยช่วงนี้เขา เกี่ยวเขาเกี่ยวหน้ามันครับทำงานดาครับ เราก็งานขาวดำครับตั้งแต่งานขาวดำมาผมก็เลยไม่ได้ทำคลิป สักทีเลยครับตั้งแต่งานขาวดำ พี่น้องกันนี่แหละครับ นะครับก็ คลิปนี้ก็ขอจบคลิป ตามนี้แหละครับพี่น้องสำหรับดักหนูครับนี่ ครั้งแรก ของปีนี้ครับ เกือบเดือนเลยครับ ไม่ได้หาอะไรเลยครับ นะครับคลิปนี้ขอจบคลิป ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับฝากติดตามนะครับป้อมคนบ้านครับ ขอบคุณครับ ครับ สองตัวก็ได้ปิ้งอยู่พี่น้อง ถ้ามีโอกาสไปหาบ่อนอื่นได้จะไปหาดูทางโซนทางต่ำๆหน่อยพี่น้อง อันนี้ได้สองหางก็ พอแล้วครับได้ปิ้งแล้วครับ ไปกัน